แจ้งหัวขบวนเคลื่อนนะครับ หัวขบวนเคลื่อนแล้ว คณะครูเราประจำสแตนบายร้านค้าหรือยังเนาะเดี๋ยวก็เดินหาทาง
รถเทียนกำลังจะผ่านหน้าเทศบาลครับ
ถ้ารีบก็พาวิ่งกันนะครับถ้ารีบก็พาวิ่งนะครับให้เรา รถมันล็อกอีกเราพยัง
ฟังเสียงมัน มันสู้บ่ได้
ขบวนม.1 กำลังจะผ่านประตูโรงเรียนแล้ว
นะครับ
ยางไว้หลายสีเฮีย
โนนสมบูรณ์หมู่ 10นะครับ จังสี่แหมมันค่อยได้เต้น
เอาเดี๋ยวเนี่ย
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ทางว่าบุญกุศลดีเฮ็ดดีก็ได้หลายทางว่าบุญกุศลดีเฮ็ดน้อยก็ได้น้อย ทำคนเฮ็ดหลายได้น้อยมันมีอยู่ทบไป ตัวบุญมีตัวบาปมี ตัวบุญตัวบาปมีตัวเดียวกันหัวล้านห่มเหลือง จ้า ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของอำเภอบ้านแท่นโนนสมบูรณ์ เราจะไปที่วัดพุทธโคดม เดินเร็วๆเดินเร็วๆทีนี้เดินเร็วๆไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากรถแห่ ขบวน แห่เทียนพรรษาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์50 จังหวัดขอนแก่น เพื่อไป เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงจากขบวนแห่เทียนพรรษาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์50นะครับไปถวายที่วัดพุทธโคดมในปีนี้ นะครับ ท่านใดนะครับที่อยากร่วมทำบุญนะครับอยากร่วมสมทบทุนนะครับทำบุญถวายไม่ว่าจะเป็นปัจจัยไทยธรรมนะครับ
แล้วไรคลิปนะ
ว่า อาน้ำฝนนะครับเทียนพรรษาหรือแม้กระทั่งหลอดไฟนะครับสามารถที่ท่านได้ยินอยู่นะครับร่วมถวายกับเราได้นะครับ
จักรพันธ์ว่าจักรพันธ์
รถรางจอดนะครับรถรางจอดเอาแม่มารขึ้นรถหน่อยนะครับรถรางจอด โอเคครับแม่มารมาครับ
ให้เอาทางหกๆอยู่ละก่อน
เรียบร้อยครับแม่มารขึ้นรถแล้ว รถคันนี้รถ 1,000 ปี นับจากข้างหน้ามาถึงข้างหลังรวมกันแล้ว 1,000 ปี
อปิมอปิม สองครับ
มอสดมาแล้ว
1/4 1/4 ฟังเป็นองครักษ์อยู่ครับ1/4กำลังเดินทางครับ สี่ขอแวะกินอาหารตามสั่งแป๊บนะครับ ระวัง1/4จัด1มา1ครับต้นนะครับ และไม่มีเงินซื้อครับขายเงินมาหมดแล้วครับ
ตัวที่ท่านได้ยินท่านมีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญอยากร่วมถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝน หรือให้กำลังใจต่อไป นำแสงสว่างสู่ประจำกายได้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์50นะครับ ทีนี้เราจะจัด เทียนพรรษาและปัจจัยไทยธรรมผ้าอาบน้ำฝนไปถวายที่วัดพุทธโคดม
ข้างหน้าช้าหน่อยเด็ก
บ้านหมู่ที่10ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านแอ
ปิ้งไก่หอมมากปิ้งไก่หอมมาก
ต้องขออภัยสำหรับการสัญจรใน ล็อกนะครับการสัญจรเข้าหมู่ ทุกท่านนะครับวันนี้ วิ่งผ่านเลยลูกวิ่งไปเลยมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ต้องขออภัยในการสัญจรในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์50จังหวัดขอนแก่น
คนบ่ได้
ได้นำเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝนนะครับ แล้วก็ปัจจัยไทยธรรมไปถวายที่ วัดพุทธโคดม ผู้ที่มีจิตใจกุศลบุญล้นเหลือ อยากร่วมสมทบทุนนะครับ5 บาท 10 บาทถือเป็นการทำบุญ5 บาท 10 บาทถือเป็นการทำบุญ จะนำทุนนำกุศลต่อไปในภายหน้า5 บาท 10 บาทถือเป็นการร่วมทำบุญ ร่วมกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์50ในการนำเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝนนะครับไปถวายที่วัดพุทธโคดม ขอบคุณนะครับ100 บาทจาก แม่ค้าไก่ย่าง วันนี้แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับร่วมทำบุญกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับขอบคุณมากมายนะครับ นะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกในการเดินสัญจรในวันนี้นะครับเนื่องด้วยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ของเรานะครับได้นำเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนปัจจัยไทยธรรม ไปถวายในเนื่องใน วันเข้าพรรษาที่วัดพุทธโคดมนะครับ ญาติโยมทั้งหลายโอ้ไม่ใช่ผู้ที่มีจิตใจกุศลบุญมันล้นเหลือ อยากร่วมสมทบทุนกับพวกเรานะครับ เราโรงเรียนราชการ55 5 บาท 10 บาทถือเป็นการทำบุญ ร่วมบุญร่วมบุญร่วมต่อบุญภายภาคหน้า นะครับ ท่านที่ได้ยินเสียงครับร่วมบุญร่วมบุญกับพวกเรานะครับ สามารถร่วมบุญ
ถ่ายภาพเคลื่อนไหวสิ
โอ้ปิ้งไก่หอมไหม
ชิดซ้ายนะลูกชิดซ้ายนะ
ผู้ใดซื้อปิ้งไก่มากันนะพ่อเด้อ
หน้าไอ้ที่รับในอบต
เดินเร็วลูกเดินเร็วเดินเร็ว
เวียนไปทำไม น้องไก่เดินเป็นแถวหน่อย พี่ดูรองเท้าด่วน ครับ
ใครจะซื้อปิ้งไก่มาเอาตังค์กับพ่อเร็ว เอาวันนี้มันวันหยุดเหรอ ฮะ เห็นเด็กโรงเรียนเขาไม่ไปโรงเรียนไง โอ้ยสาวชุดเหลือง จะแบบไปวัดอยากบอกเด้อในพระเนี่ย กูพลอยหน้าบูดมากเลย ใกล้หมดยังเนี่ย
ร่วมทำบุญนะครับมาแม่ที่เราบุญนะแม่ สาธุคุณแม่ของน้องกิว คุณแม่น้องกิวหอมนตรีร่วมทำบุญนะครับกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
ถือป้ายให้มันตรงกันหน่อยให้มันยกป้ายให้ระดับเท่ากัน
นักเรียนชั้นป.3 3 ครับ
อย่าเบียดกูบ้าน
วันนี้ผู้นำชุมชนและ พี่น้องชาวโนนสมบูรณ์หมู่ที่10และ11นะครับ จะร่วมทอดเทียนถวายมากอาบน้ำฝนนะครับ วันนี้ตั้งแถวรอแล้วนะครับ นะครับรถเทียมโค้ง แล้วเราจะตั้งแถวคณะครูก่อนนะครับ เอาดีๆเด้อ ผู้ใดมาตั้งทางคุ้มบังคุ้มขับรถไฟบุ เดี๋ยวเราจะจอดก่อนนะครับจอด รถไปก่อนแล้วก็จอดที่เหลือจอดคณะครูตั้งแถว เอารถรางไปฝั่งนู้นครับเดี๋ยวเอารถรางไปข้างหน้ารถแห่จอดก่อนครับรถแห่ เราจะเอาคณะครูและผู้บริหารของเรา ลงเดินนะครับประมาณ2 กิโล ฟอนงามๆลำสวยๆลำสวยๆลูกลำสวยๆลำสวยๆลำงามๆ สวยงามสวยงาม ช้าๆไม่ต้องรีบเอาสวยๆให้สมกับความตั้งใจ ที่ได้มาเมื่อนี้ ทั้งหมดเกือบ 1,000 ชีวิต และเป็น สะพานบุญไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ให้เราได นำ เทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝน ปัจจัยไทยธรรมมาถวาย ในวันนี้ สิ่งเหล่านี้คือล้วนแล้วแต่ อยู่ที่ จิตใจ คุณความดีที่ร่วมกันก่อสร้าง บุญกุศลล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ พี่น้องทุกท่านที่ ร่วมกันถวายวันนี้นะครับ คนใดที่ถวายด้วยจิตใจก็อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ บุญกุศลล้วนแล้วแต่การปฏิบัติ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ได้ แต่วันนี้เรามาร่วมใจกัน ถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนปัจจัยไทยธรรม ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่
ขอใบหนึ่งมาซื้อ
เนื่องในวันเข้าพรรษาปีนี้ ขออนุโมทนาบุญ กับทุกท่านทุกคน
ยักยักบักยัก
วันนี้ล้วนแล้วแต่ มีแต่คนอิ่มเอิบใจความสวยความงามทุกท่าน รอบหนึ่งผ่านไป รอบต่อไปขอเป็นกองยาว นะครับ เนื่องจากเราย้อนจนปวดขาแล้ว เอา คนยังไม่ยางสีขาไป โอ้ท่านสจมาร่วมแม่พอท่านสจมาร่วมนะครับ ท่านสจโบนัสมาร่วมนะครับในการถวายเทียนวันนี้ เดี๋ยวให้ครูเจมเดินส่งนะครับ เอาขึ้นเบาลง ตอนนี้ขบวนของเรานะครับได้เคลื่อนขบวนมาถึงหน้า วัดพุทธโคดมแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนแห่เทียนพรรษาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ของเราได้มาถึงหน้าวัดพุทธโคดมแล้วนะครับ เด็กๆนะครับที่มาร่วมทำบุญวันนี้ร่วมทำบุญสมทบทุนเจ้ากระทายไข่เนี้ย เฮ้ยกล้องกระทายเว้ย หน้าศาลาเลยก็ได้นะครับ ขนาดรปภ อาจารย์ครับ อาจารย์ ครับ อาจารย์ไม่ตั้งขบวนทำงานหน้าศาลาครับหน้าศาลาอยู่ที่ตรงนี้ครับ อาจารย์ใช่ครับหน้าศาลาอยู่ตรงนี้ตั้งขบวนหน้าศาลาก็ได้ครับ หัวขบวน รอบสุดท้ายเด็กๆที่มีสังฆทานต้นเงินเทียนสังฆทานต้นเงินเทียนขึ้นศาลานะลูกนะ เทียนที่อยู่รถเอาออกได้ลูกเอาเทียนอยู่รถขึ้นศาลาได้เลย ถอดออกเลยลูกถอดออกเลยถอดออกเลย พี่แฝดถอดเทียนปฐมให้หน่อยถอดเทียนปฐมให้หน่อย เทียนปฐม เด็กๆที่ถือ วันนี้เป็นขบวนที่สดสวยงดงามจริงๆทั้งสจโบนัสแล้วก็ทั้งแม่ผอของเราก็เป็นสาวสวยนำขบวนในวันนี้ เรียนเชิญคณะครูนะครับแล้วก็ต้นเงินสังฆทานเทียนผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็ปัจจัยเทธรรมทุกท่านนะครับขึ้นบนศาลาได้เลยนะครับ คณะครูเรียนเชิญด้านบนนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องไขข้อ เช่นประดุงก็นั่งข้างล่างท่านใดที่สามารถนั่งพับเพียบได้ก็เรียนเชิญด้านบนนะครับ แล้วครับพี่นร10 คน พี่นร10 นางคุณพ่อครับ
ตามมาเลยครับ
แล้วเลยจะไปจับตัวเลยส่งไปต่อให้กับด้านบนนะครับ